คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่านะท่านผู้ชม หรือว่างิ้วนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะครับ อ่ะ ก็อยู่กับหน้าค่าย โกเบต วี พี นี่ครับ scatter ห้าตัวกับสิบ free spin มาหรือเปล่า เจ็ดทีครับท่านผู้ชม หกเปิดแค่นั้น อ้าวห่อสี่ที ธงแดงนะท่านผู้ชม โบกไป โบกไปอีกที ธงแดง ไหลหน่อย นั่นแหละ หน้าเด็กแถวหนึ่ง เอามาครับท่านผู้ชมดูดิ ม้วนเดียวเอาให้จบ ไป อีกทีปะ รอดเลยนะท่านผู้ชมม้วนเดียวแค่นั้นนะ แตกเลย โบกไปครับ อีกทีปะ อือหือ หน้าเด็กแถวหนึ่ง กลองแถวสอง กลองกับหน้าเด็กนี่สลับกันมาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ